กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับโนเนมคุงอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมา เดี๋ยวไปดูกระบองเพชรกันนะครับเดี๋ยวกระตุกจังเบย เป็นอะไรที่กระตุกจึงเบยเนี่ยครับ โอเค ลื่นมาหน่อยนึง ก็หลังจากที่เรามีกระบองเพชรใช่ไหมแล้วผมรู้หลักการในการ ทำฟาร์มกระบองเพชรแล้วนะครับผมเวลาเก็บมันเก็บยากมันจะแบบเวลาเก็บมันต้องเข้าไปชิดอะนะเพื่อไม่ให้กระบองเพชรมันตกเนาะ ผมก็เลย ขี้เกียจนะครับ ก็เราจะมาทำฟาร์มมันดีกว่าเนาะเดี๋ยวจะทำมันตรงเนี้ยแหละ นะครับ อะไร หนึ่ง ไม่รู้ช่างเหอะ นี่ฮะเดี๋ยวเราขุดลงไปด้านล่างเลย โอ้ยมึงอย่าตายดี ตัวยิงกระตุกกระตุกเอ้ยเดี๋ยวผมไม่เอาละ กัดแจ้ไหม ผม ตอนแรกผมกะว่าผมจะเป็นใต้พื้นนะครับก็ไม่เอาดีกว่าเนาะ บล็อกเราก็มีนี่ว่าผมเริ่มเนี่ยครับเดี๋ยว โอเคก็ ไถออกไปนั่น ไถก่อน ขอเวลาในการถ่ายแป๊บ โอเคครับเดี๋ยวผมขอเวลาการถ่ายดินแป๊บนะฮะ <coughs> เพราะว่าพื้นที่มันต้องใช้ใหญ่พอสมควรเลย เนี่ย ก็ แจ้ไหม โอเค แล้วผมก็จะมา สร้างตรงแถวๆนี้เลย นะครับ จะได้ไม่ <coughs> เดี๋ยวนะ วางไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดพอเนาะแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า หก เจ็ด แปด เนาะ ฮะอยู่ไหนเนี่ย ทำอะไรล่ะ ก็เจมอีก เดี๋ยวนะ ตอนนี้พี่ต้องการถังน้ำเดี๋ยวพี่ไปเอาเองก็ได้ เดี๋ยว เปิดดีครับอ้าวเปิดหาอะไร เปิดไปเถอะ นี่มีอีกเยอะนะครับเป็นอะไรที่จีจี เก็บไปก่อนนะครับ มันจะได้ ไม่รุงรัง เขาเรียกว่ายังไงดีเนาะ ไม่รุงรัง ง่ายสุดแล้ว โอเค ก็หลังจากที่ผม ไม่ได้ลงคลิปมานานเนาะผมก็ไม่รู้ว่าจะมันสร้างอะไรดี ก็ <coughs> คิดออกว่ามันจะ ต้องมาสร้างอันนี้ดีกว่านะครับ เครื่องที่น่าสนใจเลยนะครับ ก็เจเว ตักไปเถอะ ตักไปเถอะนะครับก็โอเคเลย เดี๋ยว ผมจะลองดูสิว่า มันจะไหลพอดีไหม ชึบ ชึบ น้ำนิ่งแล้ว มีอะไรเหรอ ฮะ มันมีคนใช้แล้วดิ อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวทำให้ พันไปเอาโทรศัพท์ไปส่องมาดิ โอเคเดี๋ยวผมก็จะทำเป็นฟาร์มเล็กๆก่อนเนาะ นะครับก็เดี๋ยวเอาไปตรงเดี๋ยวผม ขออนุญาตแป๊บนะครับ อ่ะได้มันโอเคมาต่อกันเลยนะ ผมลืมหีบใช่ไหมเดี๋ยว ก็เป็นวงจรง่ายๆเลย ชึบ โอเค นะ อย่างนี้นะเดี๋ยวเราก็ ชึบ โอเค
เขามียาแมงมุมม่
ไม่มี โอเคตอนนี้เราก็วางหินไปก่อนนะครับ
มียาแมงมุมอยู่ในหีบ ฮะ
ฮะ
นี่จะดูแล้วพี่
เออ
ขอตัว
เอา
ได้
ปาร์เกอร์ นี่ ชึบ ชึบ โอเคแล้วก็วางทรายตรงนี้นะครับ ทำไมกูวิ่งไม่ได้ไอ้หำ คุณนักกระโดดเก่าทุย โอเค
พี่ขี่ไก่ไปเก็บ ไข่นะ
ขี่อะไร
ขี่ม้าไปเก็บไข่ไก่นะ
เออ มันมีหลายเทคนิคนะครับในการ ทำฟาร์มนี่แหละแต่ผมว่า ผมเอาเทคนิคนี้แหละเนาะมันง่ายสุดแล้ว ก็ แจ้ไม่ อยากจะเหาะได้เหลือเกิน หันมาเดี๋ยวเราไปนอนกันดีกว่า ปะ ล่ามม้าด้วย
นี่
EP ต่อไปก็เป็นแจกแมปแล้วเนาะ You can sleep at night เนี่ยครับ
บ้านจบแล้ว
นอนแล้วแล้วพี่ต้องรีบไปทำอันนี้ต่อแล้ว Come on baby นำ โอเคครับ ฟาร์มแค่นี้มันเล็กไป เดี๋ยวนะ ผมว่าไม่ต้องใช้น้ำก็ได้ มันจะไม่สวยเดี๋ยวเราจะใช้เป็นอันนี้ดีกว่า hopper ดีกว่า โอเค Sorry
ทำไมพี่ต่อ
ยังมีอีกเหรอ ปั๊มเวลใช่ไหม
ไปพี่
พันได้ปั๊มเวลไหม
ยังไม่มีเรื่องเลย
อ๋อ
ต้องไปปั๊ม
ไม่ต้องไปปั๊มหรอกมัน จะอันนี้เปล่าๆเปล่า
จะเอามาอินช้า
แล้วแต่เลย ตอนนี้ทำไมพี่ถึงกระตุกวะ
คุณกำลังเข้ามาป่ะ
ทุย ก็เจมิก เหี้ย ชิปนั่นนะ นั่นนะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราให้เราเอา หีบนะครับ มาวางไว้ตรงนี้ แล้วทำการเอา hopper ครับชึบ โอเค นี่ ฟาร์มเรา นะ ยังไม่เสร็จหรอก แต่ผมครอบไว้ก่อน ถ้าผมมีเวลาว่างเดี๋ยวผมมาตกแต่งเนาะ แต่มันก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะ เออใช่ผมลืมบั๊กตรงนู้นให้ดูเลย นะไอ้ฟาร์มอะไรนั่นเนี่ย
อ่อย
ไม่ใช่
ลองดู
โอเควางอย่างนี้นะครับ ชึบ หลังจากนั้นนะครับให้เราขุดบล็อกตรงนี้ทิ้ง โอเค ก็เจมิก What the fuck โอ้เดี๋ยวนะร้อนจนเวียนหัวเลยเนี่ย แป๊บแป๊บโอ้โหโคตรร้อน ก็ถ้ามีเสียงพัดลม ขออภัยด้วยนะครับ ร้อนจริงๆ อากาศสมัยนี้แหละเนาะ มันจะเป็นอะไรที่จีจีมากถ้าไม่มีอากาศร้อน นะครับ บอกไว้เลย นะ กูนี่อยากคิดถึงหน้าหนาวไวๆร้อน บอกตรง ร้อน อ้าวเหี้ย ชึบ หน้าเมื่อกี้เรา จะโดนปาร์คทำไม พาร์ท โอ้ กูร้อน นี่ฮะก็ ถือว่าเสร็จแล้วนะ ฮะ เบอร์3แล้ว โอเคนี่แหละก็ผมสร้างแบบเล็กๆพอแล้วเนาะ ก็ถือว่าฟาร์มเนี่ยเสร็จสมบูรณ์นี่ครับ เอาเล็กๆพอ ไม่รู้ว่า จะเอา อันนี้ไปทำอะไรดี แต่ก็ทำไปเถอะเนาะ เราก็เซิร์ฟจะได้เจริญรุ่งเรืองไปด้วยนะครับ เป็นอะไรที่ GG นะผมว่า GG นะ แล้วก็น่าจะดีด้วยแหละเพราะว่า ถ้าสมมุติเราต้องการย้อมขนแกะสีเขียวอย่างเงี้ยเราก็ต้องเอาแค่ เอาไปเผาอย่างเดียวเองเนาะไม่มีอะไรมากนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าฟาร์มเนี่ยมันจะทำยาก แต่ผมมาดูอีกทีโอ้โห มันง่ายจังวะ เนี่ยฮะ โคตรประป่าง่าย ด้านบนก็ปล่อยมันทิ้งไว้เนาะเพราะว่า มันจะได้ กระบองเพชรจะได้ตกลงมาได้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะเอากระจกมาใส่ เป็นบล็อกกระจกกันแล้วกันเนาะ จะได้ดูสวยงามหน่อย โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราไปเอา เดี๋ยวดูไข่ไก่แป๊บ ก็เจ๊ไปเยอะมากบอกตรง ทำชูก้าผมทำไปแล้วเดี๋ยวไปดูผลผลิตกันด้วยนะครับ ผมต้องการ กูต้องการอะไรวะกูลืม เอ้ย What the หนังวัวไม่มีเหลือวะ สักอันหนึ่งนะ พัดถ้าเจอหนังวัวแล้วเอาไหมพี่เด้อ เจอแต่เนื้อ God damn it ทำไมมันไม่มีเลย What the fuck Help me you know เดี๋ยวเจอไหมเจอไหมพัด กูบอกให้หายกูหน่อยกูบอกให้กูหายกูหน่อย เช็ดคก มันอยู่ไหน God damn it พัดเสร็จแล้วก็เอากระจกไปเผาด้วย ไปขุดทรายแล้วไปเผาด้วย เออใช้มือขุดก็ได้หรือมึงก็ค้าเอา What the fuck is this you know ไม่ต้องปาหรอกนะพี่ต้องการวัว นะจ๊ะวัวจ๋ามาให้พี่เร็วเนาะ มันไม่มีอะไรที่จีจีไปกว่านี้แล้ว คุณนี่บอกตรง วัวจ๋าวัว กูกลัวผีแล้วนะ เจอยัง สัตว์ เรากูหน้าด้านๆเดี๋ยวโดนตบหลัก กูเล่นกูพูดเล่น อิชเดิน generate แบบเป็นอะไรที่กระตุกมาก โทรศัพท์กูก็ What the fuck Help me you know นอนนอนนอนเซิร์ฟมันเริ่มกระตุกแล้ว เอ้ยผีมันเริ่ม generate นอน เร็วนอน โอ้ย ตบสิ มึงจะลุกทำไมล่ะ ให้น้องเล่นด้วยเป็นอะไรที่ปวดหัวมากทุกคนอย่าเอาน้องไปเล่นด้วยนะ เป็นอะไรที่ปวดหัวมาก วัวอยู่ไหน พี่วัวเจีย EP นี้เรามาตามหาวัวหรือเรามาตามอะไรหรืออะไรจุ้ย บอกพาร์ทไปเอาอันนี้มาดีขุดทรายอ่ะ ซาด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 าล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 าถ้าเจอวัวตัวหนึ่งเนี่ยกูเป็นอะไรที่ภูมิใจมากๆเลย แต่ตอนนี้กูไม่เห็นสักตัวเลย กูต้องการ ไม่เอาวัวไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาม้าก็ได้ ฆ่าม้าทิ้งแม่ง
เจ้าวัว
ฆ่าดิ
วัวเจ้าวัว
แต่ว่านะ เฮ้ย เป็นอะไรที่จีจีแล้วกูฆ่าม้าทำไมวะเนี่ย ไอ้สัตว์เอ้ยโอ้ my god อย่างงงเลย เป็นอะไรกูเนี่ย ซึ่งอ่ะกูฆ่าวัวทำไมวะเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ
ข้าววัวที่ไหนพี่ข้ามา
แปลว กูพูดผิดไม่ได้เหรอ อะ ไปเอาทรายดีบอกให้ไปเอาทรงไปเอาทรายมึงมาทำอะไรเนี่ย เอาแล้วหนังวัวอยู่ไหนอะ หนังวัวอยู่ไหน
พี่ไหนล่ะ
อยู่ในบ้านเนี่ย
ชื่อหนูไหม
ไหนอะ
สังเกตดีๆ
เห็นแล้ว
เห็นไหม
กูเห็นมึงแล้วแล้วมึงไปทำเหี้ยอะไรนั้น กูรู้แล้ว กูรู้แล้ว มา เอาทรายเยอะๆอะแบบ64ชุดหนึ่งอะ
สี่และหนึ่ง
ได้กี่ชุดละ หาดิน อุดทุยหาดินอุดด้วยนี่มาเอาดินกับพี่ ก็ เจมิก เอาพัดดิน หันหลังมา เนี่ย โอเค
ยัน
63โอเคเดี๋ยวเรามาดูผลผลิตเดี๋ยวเรามาดูผลผลิตนี้กันโอ้ ก็เจมิกเป็นอะไรที่แบบว่า I am พึงพอใจ
จริงเหรอ
สติ๊กไม่มีแล้วเหรอ
มี
ขาด2อัน
เอาจะเอาให้
ไม่ต้องเดี๋ยวพี่ขึ้นไปเอาไม้ด้านบน
โอ้ยหนูมีสติ๊กเกอร์64ชุด
ฮะ อย่ามามั่ว เออช่างแม่งเนี่ย ช่างแม่งเนี่ย แล้วมึงไป เอามามันเอาไปจุ้ยมึงเอามันมาจากไหน
ตัดไม้ได้
ตัดอะไรวะ มันตัดอันนี้ไม่ใช่หรอมันมีแต่ตัดไอ้ต้นไม้แล้งในทะเลทรายแล้วมันได้สติ๊ก
ไว้ ตัดไม้แล้วเอามาขา
What the fuck
ช่วยหาที่ครับไปแช็คให้หนูหน่อย
พี่ครับไปเช็คไปแล้ว
หมายถึงเอาที่ครับไปแช็ค
แต่พี่ครับไปเช็คไปแล้ว
หนูจะเอาไปครับลูกค้าลูก
ก็เดมิก
หนูไม่มีเลย
อื้อหือเอาทรายไปเผาให้กูก่อนเถอะอื้อหือ ไอ
ตอนนี้38เอง
โอ้ เออเอามามามาไปเผาเลย
มานี่สิ
พัดก็ไปเผาดิมึงก็มานี่สิอยู่ได้เดี๋ยวกูตบ เดี๋ยวตบ โอเคเดี๋ยวเรารอ
นี่ก่อน
เดี๋ยวขอตัดคลิปไปรอทรายแป๊บเนาะ โอเค โอเคตัดคลิปแป๊บนะครับรอทรายก่อนไอ้เชี่ยแม่งหาย โอเคเนาะเรามาต่อกันเลยเนี่ยโอเคเดี๋ยวเหลือแค่วางกระจกแม่งเอ้ย อะไรจะ บอกว่าเลยนายชิบหายเนี่ยครับ โอเคเหลือแค่วางกระจกไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาไม่มีอีฮิอีฮิ บอกว่าอร่อยนะครับ อร่อย แดกกัน กูยังไม่ได้กินเลยแล้วกูบอกอร่อยทำไม บอกอร่อย อร่อยทุยเนี่ย โอเค ยังไม่เสร็จ นี่โคตรโหดอ่ะบอกไว้เลย ใครๆทำแบบตูไม่ได้หรอกเชียเช็ดแม่ โอเคนะครับ วีนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับไม่ได้มีอะไรมากก็แค่อยากบอกรักเธอนะ รักทุกคนที่มากดไลค์และ Subscribe ของผมนะครับไม่ได้ลำเอียงอะไรเลย ไอชิบหายกูลำเอียงเพราะฝนเนี่ยแหละ โอเคนะครับผมหลังจากที่เราทำฟาร์ม อันนี้มา ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ ก็ขอจบคลิปเลยแล้วกันเนาะก็ไม่อยากจะบอกว่าอะไรนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมบ๊ายบายบ๊ายจ้าบ๊ายจ้าตุ๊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 นะครับทุยโอเค บ๊ายบายครับ